โอ้ย ให้มันหาที่จอดรถยากจังเลยอ่ะ อ่ะจอดตรงนี้แหละแป๊บเดียวเองง่ายดีฮะ
จะดีเหรอพี่
เออ
เออไม่ดีมั้งพี่
นี่แหละตรงนี้แหละ
โอ้โห เล่นจอดกันอย่างนี้กันเลยเหรอเพ่แม่นี่เขาเรียกว่าซ้อนคันขั้นเทพเลยนะเนี่ยยังจะเดินแบบชิวๆได้อีก เอาแล้วไง
ใครมาจอดรถแบบนี้ จอดรถซ้อนคันแบบนี้ได้ไงเนี่ย เฮ้ยรถใครเนี่ยทำใจดีๆนะพ่อเดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาล
อุ้ยนี่มันเรื่องใหญ่เกี่ยวกับความเป็นความตายเลยนะเนี่ย เอาดูผลงานของพี่แกครับท่านผู้ชม
เป็นอะไร จะคลอดลูกแล้วเหรอเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นที่รักเอารถขวางเมียจะคลอด ออกมา
เห็นไหมล่ะคนเขาเดือดร้อนกันนะเนี่ย ไปเถอะครับพี่ผมไหว้ละ
ฮะ อะไรนะ ไฟไหม้แถวบ้านพี่เหรอ แล้วโทรหาดับเพลิงหรือยังนี่
เอาล่ะสิงานเข้าละทีนี้ ติดแงกขนาดนี้จะทันไหมเนี่ย
เฮ้ยรถติดขนาดนี้จะไปดับเพลิงได้หรือนี่ เออไปเดี๋ยวพี่ไปดูนี่แหละโอเคเอาเฮ้ยใครมาจอดรถซ้อนคันเนี่ย
พี่ครับ เอาใจเขามาใส่ใจเรา ปฏิบัติตามกฎจราจรกันเถอะครับ